Mercedes-Benz นะครับ C350e นะครับ Exclusive 2.0 ปี 2016 นะครับ คันนี้เลขไมล์116,000 กิโลนะครับ ขายในราคา 955,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นสีเทาล้วนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ ล้อแม็ก two-tone ดำปัดเงาแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้เป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะครับนี่ครับไฮบริดนะครับ บวกเบนซินนะครับ ภายในเป็นสีครีมนะครับ ตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ paddle shift นะครับกุญแจเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ <coughs> ภายในนะครับแอร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่นตรงนี้เลยนะครับ ที่ control เอาไว้เล่นเครื่องเล่นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเบาะนะครับสีครีมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยตรงนี้นะครับ เขียน Mercedes-Benz นะครับนี่ครับคันนี้ใครกำลังมองหานะครับ 0917138864 นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ยังไม่มีคนจองนะครับ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับเนี่ยครับ955,000 บาทนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ